ต้มปลาของเราก็สับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกท่าน ปลานิลตัวงามเลยเนาะ ดูเนื้อแน่นๆเลยพี่น้อง มากินกับจารย์สุขเลยครับผมเนี่ย วันนี้ขออนุญาตจัดนะครับผม สีแซ่บๆเลยวันนี้
ฮ้อนเด้อ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุข อีสาน ไทโส้ครับผม วันนี้จารย์สุข อีสาน ไทโส้เนาะ หลังจากเลิกงานมายามเย็น จารย์สุขก็จะมีเมนูปลานะครับผม โอ้โห ปลานิลตัวงามเลยพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวมาต้มเนาะ เดี๋ยวมาต้มยำนะครับผม เดี๋ยวมากินนำกันนะครับผม เดี๋ยวให้ผู้ช่วยของจารย์สุขเขาจัดการคั่วเก็บเอาหยังออกก่อนนะครับผม นี่ครับ ต้มปลานิลตัวใหญ่ๆ แล้วปลานิลจากบ่อเนาะ
ปลานิลจาก
ปลาเลี้ยงนะครับผม ปลาเลี้ยงจากบ่อนะครับผม
ปลาเลี้ยง
ไม่ได้ซื้อมาเนาะ เขามาฝากเนาะ เขาเลี้ยงนะครับผม เพื่อนของหนูกรเขามาฝากให้นะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตคั่วก่อนเนาะ โตเป้งนะ ต้องซดน้ำร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆนำกันนะครับ มาเลย
ขอบคุณเด้อจ้า
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคนที่เอาปลามาให้เนาะ ยังไงก็ได้กินกับเพิ่นเรื่อยๆอยู่ เพิ่นเอามาฝากตลอด ขอบคุณหลายๆครับผม โอ้ ทนเลย ไม่ใช่ปลาหมอคางดำนะ
นี่มันขึ้นเหรอ
นี่เป็นปลานิลเนาะ
มันกินได้บ่น่ะ
กินได้
ปลาหมอคางดำนะ ที่มันขาวๆนะ
ใช่ โอเคครับ เดี๋ยวมารับชมดูด้วยกันอีกทีหนึ่งครับ ขออนุญาตคั่วก่อนเด้อพี่น้องเด้อ งามๆแล้วเนาะ เดี๋ยวใส่ไปครับผม ปึ๊บ โอ้โห แซ่บแล้วมื้อนี้ กินข้าวแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เด็ดๆกับจารย์สุขนะครับผม เดี๋ยวก็ต้มไว้สักประมาณ 15 นาทีนะครับ เดี๋ยวจารย์สุขจะปิดฝาไว้ก่อนนะครับผม อุ้ย นึ่งปลาของเราก็สับเสร็จ เอ้ย ต้มปลาของเราก็สับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกท่าน ปลานิลตัวงามเลยเนาะ ดูเนื้อแน่นๆเลยพี่น้องเนี่ย มากินกับจารย์สุขเลยครับผมเนี่ย วันนี้ขออนุญาตจัดนี่แหละครับผม ทีเด็ดเลยวันนี้นะครับ มากินข้าวนำกันครับผม เดี๋ยวขออนุญาตซิมน้ำก่อน พอดี โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บครับผม นี่พี่น้อง เดี๋ยวจารย์สุขขออนุญาตตักก่อน ต้มปลานิลแซ่บๆ เลยวันนี้ หัว นี่เนาะ นี่ ซดน้ำโกกๆ เลยแล้วมาเนี่ยพี่น้อง แซ่บๆ กับจารย์สุขเนาะ เมนูกับข้าวมื้อเย็น สุดแสนอร่อยเด้อพี่น้อง มีเห็ดด้วย แล้วก็มันเปื่อยแล้ว
เปื่อยเอาใส่
อ๋อ เปื่อยได้ใส่ไปเลยครับผม เดี๋ยวเอาน้ำ เอาน้ำครับ ขอครับ ขอครับ ร้อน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  โอ้ย โอเคแล้วครับผม กำลังดีเลย นี่ ข้าวเหนียวสองถุงใหญ่ๆ เด้อพี่น้องเด้อ มานี่ เดี๋ยวขยับเข้ามาใกล้ๆ ก่อน มากินนำกันเนาะ โอเคครับ นี่ จัดแต่วันเลยนะครับวันนี้พี่น้อง จัดแต่วันเลย สวัสดี
อ้าว ลืมช้อน
จัดแต่วันเลย โอ้ ลืมช้อน ลืมช้อน มา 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 ใครที่ยังไม่ได้กินข้าวเนาะ ยังไม่ได้กินข้าวนะครับ เมนูมื้อเย็นกับจารย์สุขนะครับผม เดี๋ยวก็มาจัดกันนะครับ ต้มปลานิล รสแซ่บ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันอีกรอบกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ มากินนำกัน มา มา มาครับ
เพื่อหน้าปก ฮ้อนเด้อ
กำลังดีเลย
<laughs>
มา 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 ลงมือเลยครับผม
สด สด พี่น้อง
ไม่รีรอแล้ว หิวข้าว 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 โอ้ย สดร้อนๆ เลยพี่น้อง
เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดเนาะ
มีพริกจี
พริกจี พริกขั่วจ้ะพี่น้อง ใส่กัน
พริกจีโรย
เป็นยังไงบัดนี้
แตกปุ๊ พริกมันแตก ปลานิลจากบ่อเนี่ยแซ่บ เขาเลี้ยงบ่อธรรมชาติเนาะ เขาเลี้ยงบ่อดินเนาะ แซ่บครับ ปลาบ่อดิน หลังจาก เลิกการเลิกงานจากที่เรารักแล้วก็มาทำกับข้าวกับปลากินเนาะหลังเลิกงาน ซดน้ำร้อนๆ
ปลาอ้วนอยู่นะ ปลาเพิ่นอ้วนพี่น้อง
อ้วนพี่
โตปึ๊กเลย สดๆเลยอ่ะ
ขออนุญาตมาก กุ้งมันก่อน ผมปรุงมันเนี่ยมันจะแซ่บ พูดร้อนๆ ยุงกัดอ่ะ
จีนถึงอ่ะขออนุญาต ขัดสมาธิ <laughs> นุ่งหลาย
ยุงหลายครับ ใกล้คลองน้ำเนาะ บรรยากาศใกล้คลองน้ำ
น้ำมันนัวดิ น้ำนัวดีครับพี่น้อง
สุดยอด
แซ่บ
แซ่บหลาย
ดูเนื้อ
น้ำนัวดี เข้มข้น แอมพริกแห้ง พริกแห้งขั่ว โอ้ย ซดน้ำคักอะ
<laughs> แซ่บ ลูกโดด
เนื้อปลา เนื้อปลากำลังดีเลย โอเคครับผม จารย์สุขก็จะขอตัวลำลาเพียงเท่านี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้จารย์สุขด้วยนะครับผม คลิปนี้จารย์สุขกับ
แม่แพรว่า Channel
ต้องขอตัวลาไปก่อน
คือหงึดหลาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ